ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ใจ
คือคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมมึงไปรู้เรื่องชีวิตเขาขนาดนั้นวะมึงมโนขึ้นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยซึ่งก็เอาเป็นว่าแหมเราก็เป็นคนที่ต้องทำงานต้องใช้ชื่อเสียงเราไม่เอาชื่อเสียงเรามาเน่าเฟะกับเรื่องอะไรที่ไม่ไม่เป็นเรื่องอย่างนี้หรอกเขาเรียกว่าเรื่องเสือกเรื่องชาวบ้านอย่างนี้หรอกคือมันเป็นสิ่งที่เราก็อยากจะเปิดเผยบ้างบางทีมุมมองของความเป็นชาลีมันก็ไม่สามารถที่จะไปให้ทุกคนบนโลกเข้าใจได้อะ
อืมค่ะ
แต่เราก็รู้สึกอยาก support น้องเราว่าเขาเป็นคนดีจริงๆมันมันอาจจะสไตล์นี้มันอาจจะเป็นดีในสไตล์ที่หลายๆคนไม่ชอบ
อืม
แต่แต่ก็อยากจะมาเปิดเผยบ้างเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานส่งข้อความมาหาพี่เบลภรรยาผมอะบอกว่าอนุญาตให้ให้พี่อะเผาได้เลย
ค่ะ อืม
จริงๆไม่ใช่เผาหรอกคือเล่าเล่าเรื่องที่แน็กไม่สามารถเล่าเองเพราะถ้าเล่าเองคนที่รักก็บอกว่าเออโอเคแต่คนที่ไม่ชอบก็จะบอกว่ามึงเฟก
อืม
ทำไมมึงไม่พูดตั้งแต่แรก
อืม
แต่อย่าลืมว่าตอนที่กามินมาเขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะแล้วทำไมชาลีต้องไปรับตอนนั้นเขายังเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
ใช่ไหมคนอาจจะมองว่าทำไมวันนั้นน่ะเออทำไมไม่ไปไม่ไปรับ
อืม อื
ซึ่ง
ม
ผมว่าอย่างเงี้ยมันมันดูดีกว่าให้คุณแม่ไปรับ
음, 그, 그날에 찰리님이 직접 안 온 것에 대해서 불만을 가지시는 팬분들이 좀, 막- 좀 계셨나 봐요. 저도 몰랐는데. 그래서 피껑이 이제 가장 친한 형의 입장으로서, 어, 이거는 찰리, 찰리님께서 말씀드렸다시피 공인이다 보니까 여러분이 알고 있는 이야기는 그게 전부가 아니라는 걸 말씀드리고 싶고, 찰리님의 생각이 너무 깊어서 그 보이는 게 다가 아니다라고 말씀하셨어요, 팬분들한테. 그러니까 혹시 피껑이 뭔가 뭐 좀 남미림 내외 들어와서 뭐 좀, 좀 왜 나대냐 뭐 이렇게 얘기를 좀 하시, 하셔가지고 팬분들이. 음.
어, 근데 그런 얘기를 저한테 찰리는 진짜 단 한 번도 자신 어떤 그런 뭐 상처나 이런 걸 얘기한 적이 없으니까 저는 이런 생각이 다 보이거든요.
네 네 네.
이 게 다 저도 다 이렇게 비디오 보고 하면은 좀 뭐 악플도 있고 하나 보더라고요. 근데 찰리는 저한테 얘기도 안 하고 따로 따로 이제 연락을 할 때도 있는데 아예 얘기 안 하고 그냥 진짜 진짜 저번처럼 말 그대로 응원하고 서로 뭐 오늘 오늘도 힘내 뭐 이런 이런 얘기만 하고 그냥 그냥 오히려 저가 무슨 일 있으면은 그냥 울지 마 그냥 이렇게, 이렇게 하나씩 던져주고 또 또 사라지고 다음 날 연락하고 이런 식인 데 진짜 전 처음에 이런 생각했어요.
음.
어, 무슨 이런 사람이 있지? 무 슨 이, 이 사람은 뭐지?
음.
나이가 어린데 어떻게 이렇게 생각이 깊지라는 생각을 했었어요.
음, เอ่อคุณกามินบอกว่าพอได้ได้ได้ฟังพี่ก้องเล่าแล้วอะค่ะคือเขาอะความจริงตอนแรกอะเขาอาจจะแบบไม่เข้าใจคุณชาลีในเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่ตอนเนี้ยเขาเขาก็เริ่มเขาเริ่มมองเห็นแล้วค่ะว่าแบบอะไรมันเป็นอะไรเพราะเขาเขาบอกว่าพอหลังจากเขาได้รู้จักคุณชาลีเขาก็เหมือนกับไปตามดูคลิปไปตามดูเอกสเอ่อแบบพวกโซเชียลต่างๆของคุณชาลีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าจากประสบการณ์ชีวิตเขาเขาก็จะพอดูออกว่าเหมือนกับว่าคุณชาลีอะเคยผ่านเรื่องอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าแบบเออแต่ว่าคุณชาลีอะไม่เคยไม่เคยพูดเรื่องแบบนั้นไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวกับเขาเลย
ครับ
แต่ว่าเราก็จะคอยเหมือนกับส่งเหมือนว่าเออวันนี้สู้ๆนะโอเคสู้ๆอะไรเงี้ยแบบติดเหมือนกับคุยกันน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยพอค่ะแต่พอเออคุณกามินมีเรื่องอะไรทุกรอบมีดราม่าทุกรอบคุณชาลีจะส่งเข้ามาเสมอส่งเข้ามาให้กำลังใจว่าแบบเอออย่าร้องไห้นะแต่ก็ไม่คุยต่อเข้ามาส่งคำเดียวอย่าร้องไห้นะแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยคุณกามินก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้นี่ยังไงนะผู้ชายคนนี้มันแบบมันมีความปริศนาอยู่ในตัวแบบเขาคืออะไรกันแน่ผู้ชายคนนี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมเป็นปริศนาได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก้อง
นะ
아, 프렌님 진짜 너무 감사하다.
เรื่องเรื่องนี้พี่ก็ไม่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 สามารถรู้ในความเป็นเขาได้
힘드 실 텐데.
ค่ะ
แม้แต่เรื่องแบตหมดบ่อยๆเนี่ยพี่ก็งง มันคืออะไร พี่ก็ต้องไปสืบอีกว่าทำไมมันถึงแบตหมดบ่อยจัง
그거 <laughs> 그พี่ก้อง무슨 얘기를 하셨냐면 과연 찰리의 정체는 뭘까?
어, 저도 저도
나도 모르 겠다. 나 도 친 한 형인데 나도 내 동생이 무슨 일 생각하고 있는지 나도 모르겠 다.
저 도 근 데 저도 그런 것 같아요. 저도 찰리가 저를 진짜 이성, 그래서 물어봐서 팬들한테 저를 이성적으로 좋아하나요? 그래서 근데 정체를 모르겠어요. 근데 진심인 건 느껴지는데
음.
뭐지? 이 사람은 도대체 무슨 생각을, 무슨 생각인 거지? 나, 나를 진짜 좋아하는 건가? 그래서 물어봐요. 제가 찰리, 너는 나를 정말 진짜 좋아, 이성으로서 좋아하는 거야? 했는데, 뭐 그냥 이모티콘 딱 하나 웃는 표정, 음, 이러고. 막, 어, 야, 야, 어, 찡, 찡, miss you, 어, 그, สู้ๆ
아,
นะคะ, 뭐 이런 식이니까, 마- 나는 그 프렌님한테 이렇게 막 보내고 이런, 이런 느낌이 아니라, 저는 딱딱 간결하게 그 소통이, 소통이 안 되다 보니까 그냥 딱 하- 주고받을 말만 하고, 오케이, สู้ๆ,
아, 네.
아, 오늘도 화이팅, 뭐 이런 것만.
음, 그, 아까 그, 피, 피꽁이 막, 예를 들면, 배터리, 쟤는 왜 맨날 저래? 왜 맨날 배터리 막 저런 식으로 하는 거야? 나도 친한 형인데, 나도 내 동생 마음이 진짜 뭔지 모르겠다. 막 이러시더라고요. 워낙 이 아티스트 성이, 좀 아티스트 성이 높은 분 들이 시 니 까, 그런 것들 좀 많이 얘기 들었, คุณกามินบอกว่า
맞 아 요, 맞 아요. 맞아요, 맞아요.
พอฟังคำพูดของพี่ก้อง เขาก็แบบอยากจะย้ำอีกรอบนึงว่า ปริศนาว่าคุณชาลีตัวตนของคุณคืออะไรกันแน่ บางทีเขาก็เหมือนสับสนว่าอันเนี้ยคือชอบเขาจริงๆใช่ไหมนะ หรือว่าหรือว่าไม่ชอบหรือชอบเขาจริงๆหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเคยถามตรงๆไปแล้วว่าอันเนี้ยแบบชอบหนูจริงๆใช่ไหมคะแล้วคำตอบที่ได้คุณชาลีคือสติกเกอร์หนึ่งตัวอืมแบบจริงๆนะ miss you นะถึงนะแล้วก็จบแล้วก็ตึกอิด อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับแบบว่าอ่ะแล้วแล้วยังไงต่อดีอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยประมาณนั้นค่ะพี่ก้อง
네. ใช่ใช่
ที่ที่มั่นใจเรื่องหนึ่งอันนี้เดาแบบมั่นใจนะ กามิน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ